ครับผัดเริ่มเริ่มจะสุกกันนี้ครับ ปลากระป๋องครับ ใส่ไปสองเลยเบิ่ม ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาทำกับข้าวง่ายๆครับผัดหัวปลีใส่ปลากระป๋องครับไปทำกันเลย ครับขั้นแรกก็มาหั่นมาซอยหัวปลีกันครับ เนี่ยพาก็พาโคบเลยครับนี่ก็ซอยครับ ซอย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 ใครได้แบบ ละเอียดแบบไหนก็ซอยเข้าไปครับ ครับ เดี๋ยวซอยเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเอาไป แช่น้ำครับ นี่ครับ แล้วก็บีบมะนาวไปครับเนี่ย บีบมะนาวไปเพื่อสีมันจะได้สวยครับผม ครับมาเริ่มทำกันเลยครับน้ำมันครับ พอประมาณ น้ำมันร้อนสักครู่ครับ นะครับพริกกระเทียมโขลกครับ ผัดมาเลย ผัดหอมเลยครับ ถัดมาก็หัวปีนะครับใส่ ผมก็จะปรุงรสคร่าวๆก่อนนะครับ น้ำมันหอยครับประมาณสองช้อน ใส่กันเลย ฝาเขียวครับ หนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวครับ หนึ่งช้อนก่อน ผงนัวครับ ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ น้ำตาลนิดหน่อยครับ กลิ่นหอมลงมาแล้วครับ ครับผัดเริ่มเริ่มจะสุกกันนี้ครับ ปลากระป๋องครับ ใส่ไปสองเลยเบิ่ม ครับ ชิมรสชาติสักหน่อยครับ อืม น้ำปลานิดหน่อยครับ อืม ครับเมื่อปรุงรสเข้าที่เข้าทางกันนี่ครับ โหระพาครับใส่เลย อืม ปิดแก๊สได้เลยครับเนี่ย โอ้ยหอม สดๆเลย อืม ยอดเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่าครับผม ผัดหัวปีใส่ปลากระป๋องมากินข้าวกันครับผม สวัสดีครับมากินข้าวครับนี่ ผัดหัวปีใส่ปลาป๋องครับนี่ เมนูเร่งด่วนครับ นี่ครับข้าวสวยครับ ร้อนๆ น้ำลายแตกรอเลยครับเนี่ย นี่ อืม อืม นี่แหละครับเหมาะ อืม ครับ อืม อืม นี่ครับ อร่อยเลย นะครับ อืม อืม ละเมาะเลยครับละเมาะ อืม อืม ครับโอ้โหแป๊บเดียวข้าวหมดจานนี้อ่ะ อืม อืมครับ อร่อย ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม